เออ ทุกคนเพิ่งนึกขึ้นมาได้ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนเพ้อเคยทำงานเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม แล้วมีคดีหนึ่งที่จำได้แม่นเลย คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ฆาตกรทิ้งรหัสลับไว้ ตอนแรกๆ ก็เหมือนคดีทั่วไป เหยื่อถูกพบในสภาพไม่น่าดู แต่สิ่งที่แปลกคือ ทุกศพจะมีกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนตัวเลขแปลกๆ ไว้ข้างตัว ตำรวจก็งง เพ้อก็งง แต่หัวหน้าเพ้อบอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่มันอยากให้เราสนใจ แล้ววันหนึ่งเพ้อไปเจอผู้เชี่ยวชาญด้านรหัส เขาบอกว่าตัวเลขพวกนี้เป็นรหัสที่ซับซ้อนมาก ต้องใช้เวลาถอด ระหว่างที่ตำรวจกำลังง่วนกับการถอดรหัส เผลอก็เริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆในที่เกิดเหตุแต่ละครั้ง แล้วก็เจอว่าเหยื่อทุกคนเคยไปที่ร้านกาแฟชื่อ Black Cat เผลอเลยลองไปที่ร้านนั้น ไปนั่งสังเกตการณ์แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งดูมีพิรุธชอบมองคนอื่นด้วยสายตาแปลกๆ เผลอเลยแอบตามเขาไป แล้วก็พบว่าเขาเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง พอเผลอแอบเข้าไปดู ก็เห็นเขากำลังเขียนตัวเลขอะไรบางอย่างลงบนผนัง เป็นรหัสชุดเดียวกับที่เจอในที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่ทำให้เพ้อขนลุกคือ ตอนที่หันไปมองรอบๆบ้าน เพ้อเห็นรูปถ่ายของเพ้อแปะอยู่เต็มผนัง มีรูปตอนที่เพ้อกำลังทำข่าวเกี่ยวกับคดีนี้ด้วย แล้วผู้ชายคนนั้นก็หันมายิ้มให้เพ้อ เพ้อรีบวิ่งออกมาแทบไม่ทัน พอตั้งสติได้ก็กลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นหายไปแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ เพ้อแค่เล่าตามที่ได้เจอมานะ กดติดตามไว้เผื่อเพ้อมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีก